โอ้ยน้อย คนแรกอ่ะมึงกับ
คนแรกอ่ะมึงกับ
ครบนะหนึ่งสอง
น้องทุเรียนจากสวนภูตาเงินคือ แกะออกมาแล้วเนื้อสวยมาก แล้วอร่อยมากๆค่ะทุกคนรสชาติแบบดี very good แล้วก็สุกกำลังดีแล้วอืม